ข่าวดังปังเล่าวันนี้พาไปทัวร์อินเดียกันหน่อยนะคะ ครูหนุ่มชาวอินเดียค่ะ ถูกลักพาตัวแล้วก็บังคับให้แต่งงานกับลูกสาวของโจร สื่ออินเดียรายงานนะคะ ว่าโคตัมกุมันวัย ยี่สิบสาม ปีค่ะ เป็นชายหนุ่มหน้าตาดีมีการศึกษา เพิ่งจะเรียนจบแล้วก็สมัครเข้าทำงานเป็นครูที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ในรัฐพิหารเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ เขาเนี่ยถูกกลุ่มชายฉกรรจ์ สี่ คนด้วยกันค่ะ ลักพาตัวขึ้นรถออกไปจากโรงเรียนนะคะ โดยคนที่ลักพาตัวเขาไปชื่อว่าราเจชไรค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานทำอิฐเขาตั้งใจจะลักพาตัวครูคนนี้ละค่ะ เพื่อบังคับให้แต่งงานกับลูกสาวของเขานะคะ โดยยื่นคำขาดว่าจะยอมแต่งหรือว่าจะยอมตุย เออ ทำให้โคตัมกุมารต้องจำใจ เลือกที่จะแต่งงานเพื่อเอาชีวิตรอดนะคะ และจากภาพถ่ายในงานแต่งก็จะเห็นได้ว่ากุมารเนี่ยได้แต่นั่งหน้าซีดยิ้มแห้งๆ อยู่เคียงข้างเจ้าสาวในตาคมที่อยู่ในชุดสารีสีแดงนะคะ แต่ก็ถือว่ายังโชคดีนะคะ เพราะว่ามีตำรวจบุกเข้าไปช่วยเหลือเขาได้ทันค่ะ ซึ่งครูหนุ่มโปรไฟล์ดีคนนี้ก็ให้การต่อศาลว่าเขาก็ยังกลัวว่าจะถูกครอบครัวของฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยตามมาล้างแค้นนะคะ ต้องบอกว่าคดีในลักษณะนี้ค่ะ ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกในรัฐพิหารค่ะ ยังมีครอบครัวของหญิงสาวหลายคนที่ต้องการจะได้สามีที่มีงานการมั่นคง แต่ก็ไม่อยากจะจ่ายค่าสินสอดราคาแพงๆ ก็เลยใช้วิธีลักพาตัวฝ่ายชายมาบังคับให้เป็นเขยเอาซะเลยนะคะ โดยศาลอินเดียเองก็เพิ่งจะมีคำพิพากษาค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าการบังคับแต่งงานในลักษณะนี้ถือว่าเป็นโมฆะนะคะ แหมต้องบอกว่าพ่อเจ้าสาวนี่ใจถึงจริงๆเลย แต่ก็อย่างที่ว่าละค่ะ เป็นเรื่องที่มันผิดกฎหมายนะคะ บังคับเขามาแต่งงานแบบนี้มันทำไม่ได้ค่ะ